สนับสนุนโดยลอตเตอรี่พลัสมีรางวัลที่หนึ่งถุกงวดไอเบียมึงฟังไว้นะไอฟ้าแล่มันบอกว่ามันจะมางานกลัวพระอาจารย์ท่านเข้ามาสดวัน ท่านบอกว่าถ้าวันที่สามสิบอะมันกลับมาได้มันก็กลับมามนุษย์พ่ายแพ้กับเวลามนุษย์ไม่สามารถดึงเข็มนาฬิกาและย้อนสิ่งนั้นกลับมาได้ ทำได้เพียงสมึกต่อการกระทำที่ไม่อาจหวนกลับ อล <Hello? S 2> ฟาลันเป็นไงบ้างสบายดีเปล่าอ้าวไอเบียเป็นไงบ้างไม่ได้คุยสนานเลยกูสบายดีแล้วสุขภาพมึงอะเป็นไงบ้าง <laughs> กูสบายดีแล้วมึงอะ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นวะแย่ขนาดนั้นเลยเหรอแย่มากเพื่อนมึงว่างไหมฟาลันถ้าว่างมึงมาหากูหน่อยดีกูมีเรื่องอยากจะคุยกับมึงแล้วมีเรื่องอยากจะขอโทษมึงวะแล้วมึงจะขอโทษกูเรื่องอะไรวะ เอางี้ถ้ากูไปอ่ะคือกูต้องไปทั้งครอบครัวเดี๋ยวกูพาลูกพาเมียกูไปด้วยมาคนเดียวไม่ได้หวะอ่าเดี๋ยวกูขอปรึกษาลูกกับเมียกูก่อนนะ ฮัลโหลที่รักที่บ้านยายเป็นยังไงบ้างฮัลโหลพี่นี่มีเรื่องจะเมาพอดีเลยลูกเรานี่โคตรสนเลยนะกวนยายทั้งวันไม่รู้ไปได้ที่ใสใครมาเด็กซนน่ะดีแล้วไม่เคยได้ยินหรอเด็กซนน่ะคือเด็กฉลา,าดก็ฉลาดเหมือนพ่อมันนั่นแหละเออที่รักเขาว่าจะเดินทางไปหาเพื่อนที่ต่างจังหวัดหน่อยอะ ดูแล้วอาการไม่ค่อยดีเลยแล้วจะไปกี่วันละ่ะก็สักสองสามวันน่ะหนูไม่มีปัญหาแต่ยังไงก็ลองถามแม่พี่ดูก่อนดูว่าแม่เขาจะทักยังไงสรุปแล้วเคือพี่ไปได้ใช่ไหมได้ได้เดินทางดีๆละ่ะฟาร้านฟาลันแม่ว่าจะให้ลูกพาไปหาป้าต้อยหน่อย ครับแม่เออแม่เดี๋ยวผมขอเดินทางไปหาเพื่อนหน่อยนะไอเบียรม,มันโทรมาจะไปก็ไปนะลูกอย่าคิดมากเผื่ออาจจะได้บุญกลับมาก็ได้ครับตามแม่ไปบ้านาาต้อยกันไป,ไป ทำไมติดต่อยากจังวะเป็นอะไรไปนเนี่ยกูกำลังจุดใช้รำอยู่วะแล้วทำไมมึงต้องกระซิบกระซาบด้วยวะกูหายใจไม่ออก,กเพื่อนเออแล้วสรุปมึงมาใช่ไหมเออกูไปมึงทำใจสบายสบายได้เลยกูไปแน่ ไอเบียเบียเว้ยกูมาถึงแล้วเบียไอเบียเบียไอเบียเว้ยไอเบียเบียอ้าวฟารันเข้ามาข้างในก่อนลูกแม่สวัสดีครับสวัสดีครับไปเบียครับเบ,บียอยู่ข้างในอะลูกแต่ถ้าเกิดหนูเข้ามาแล้วอย่าตกใจนะลูกเฮ้ยช่างมันช่างมันไม่เป็นไรหรอกเข้ามาเถอะเข้ามาเถอะ ครับงั้นเดี๋ยวผมแปาของก่อนนะครับอ่า <นะ S 2> ได้ได้ได้เฮ้ยไอเบียกูมาแล้ว มาแลล้วูกหมอแผนปัจจุบันบอกว่าไม่เป็นอะไรแต่หมอผีบอกว่าถูกกินไปแล้วครึ่งตัวลูกนี่มันเรื่องอะไรกันนะครับพ่อถ้าอย่างไรลูกนั่งคุยกันไปก่อนแล้วกันนะ ฟาลั่นเดี๋ยวแม่ไปเอาแก้วให้นะคุยกับเบียร์ไปก่อนนะลูกฟาลันคืนนี้มึงนอนนี่นะมึงนอนกับกูเหอะฟาลันไหนๆหนูก็มาแล้ววันนี้นอนเป็นเพื่อนเบียร์กาสักคืนสิ เดียเขาไม่ค่อยมีใครมาเยี่ยมเลยลูกเนาะคุยกันไปเดี๋ยวแม่ไปช่วยพ่อปอกหน่อไม้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่แกงถือหน่อไม้ให้กินนะลูกนะมึงเป็นไงบ้างวะฟารัลคูฟังเรื่องของมึงด้วยนะผีพลายตายโหง กูชอบมากเลยมึงเล่าดีมากแต่กูติดอยู่อย่างเดียวทำไมมึงไม่เอากูเป็นตัวเด่นวะเฮ้ยมันจะเป็นตัวเด่นได้ยังไงวะในเมื่อมึงกับกูก็แค่ไปร่วมงานศพไข่คิงอย่าไปถือสาเลยแต่กูถามมึงอย่างดีม,งมีเรื่องเล่าอื่นอีกปะ อยากฟังมึงเล่าสดๆเป็นครั้งสุดท้ายเหรอะะมีแต่กูยังไม่ได้เรียบเรียงเลยว่ะเพื่อนเรื่องมันยาวมากเออมึงเล่ามาเถอะเดี๋ยวเราแลกกัน เรื่องก็โอเคนี่หว่าไม่ต้องเลียบเรียงอะไรมากเลยถ้าเรื่องมันเป็นความจริงยังไงมันก็เป็นความจริงปะวะอ้าวในเรื่องของมึงอะที่จะเล่าให้กูฟังได้แต่กูเล่าให้มึงฟังแต่กูขอเล่ามึงอย่างได้ไหม มึงต้องไม่โกรธกูอ่อะงั้นมึงเล่าเรื่องของมึงให้กูฟังหน่อยไม่โกรธก็ไม่โกรธกูกธกจะบอกมึงไว้ฟาลั่นว่าบ้านกูทั้งบ้านคือบ้านแห่งการเล่นของบ้านกูอะบนดำหมดทุกคนตั้งแต่ล่นปูุ่่นย่ากูมาแล้ว แต่พ่อกูวะไม่ชอบเรื่องหมดดำแต่มันกลับเป็นกูที่ชอบกูก็เลยไปคุกคีกับกูกูก็เลยถ่ายทอดทุกสิ่งทุกอย่างให้กูสิ่งที่กูอยากได้กูก็ต้องได้สิ่งที่กูอยากมีกูก็ต้องมีไม่ได้ด้วยเล่ ก็ได้ด้วยมูลคาถาของกูเนี่ยแหละคือบ้านของกูกแต่วันหนึง่งก็มีผู้มึงเนี่ยแหละที่ขอจะฉุดกูออกจ,า,จากหลุมดำนี้ได้กูสนุกมากเวลาได้ได้อยู่กับผู้มึง ตอนช่วงมาหาลัยจำตอนที่กูหายไปสองเดือนได้ไหมจำได้ก็ที่มึงหายไปก็เพราะว่ามึงกลับไปอ่านหนังสือไปเรียนให้จบใช่ปะไม่ใช่นั่นแหละ ผู้หญิงทุกคนที่กูเคยได้กูก็จะได้ด้วยมนต์คาถาของกูแต่กูไม่เคยจีบผู้หญิงได้อย่างที่พวกมึงจีบเลยมันมีวันหนึ่งที่พวกมึงทิ้งกูไปหมดทิ้งกูให้นั่งอยู่ที่โต๊ะอยู่คนเดียวหลังจากนั้นกูก็เลิกเที่ยวแล้วก็กลับมีอยู่ในที่ จำไอ้พีได้ไหมจ,จำได้ไอพีบ้าใช่ปะละ่ะเด็กวิทย์วาแล้วมึงจำน้องอายได้ไหมที่กูตามจีบอยู่แล้ไอ้พีก็แย่งกูไปหลังจากที่พีแย่งกูไปไกูก็เลยทำของใส่มันจนทำให้มันกลายเป็นบ้าแล้วออกไปในตอนเทิมสองไง แล้วมึงจำไอ้คิงได้ไหมที่พวกเราแบ่งานศพมันน่ะเฮ้ยนี่มึงอย่าบอกนะกูไม่ได้ทำมันมันไปด้วยตัวของมันเองแต่มึงจำตอนปีสองได้ไหมที่คิงมันจะกระโดดตึกแล้วพวกมึงก็ห้ามมันไว้แล้วก็คิดว่ามันติดยาบ้ากูจำ <c oughs> ได้นั่นแหละฝีมือกูเอง เรื like ่ผู้หญิงเหมือนกันแล้วมื่จังงานส่งไปคิงได้ไหมที่มึงต้องเป็นแบบนั้นก็เพราะกูเองเพื่อนก็ตอนนั้นนะแฟนกูเอาจะพูดถึงมึงว่าทำไมกูไม่ทำตัวเหมือนมึงเปิดเฟซบุ๊กเจอรูปมึง กอาแต่พูดถึงมึงกูก็เลยคิดไปเองว่ามึงมาเป็นเก็กับแฟนกูกูเลยหาโอกาสเล่นมแล้วกูก็ได้โอกาสตอนงานส่ไปคิงไงกูแอบหยดน้ำมันใส่แก้วเหล้ามึงจนทำให้มึงเห็นเด็กกูแล้วมึงก็ชมมันว่าสวย เป็กกูเลยกูชอบแต่กูเอามึงไม่ลงเพราะว่าจาันดีแต่หลังจากนั้นหนึ่งเดือนหลังจากงานสพไอ้เก่งเมียกูก็ทิ้งกูไปไปม,มีคนใหม่ที่ไม่ใช่มือน กูเลยรู้สึกผิดกูเลยไม่ได้ทำอะไรมึงตอบมึงไม่โกรธกูนะเออเรื่องมันผ่านไปแล้วเพื่อนกู <c oughs> ไม่โกรธมึงหรอกกูขอบใจมึงมากนะที่มึไม่โกรธกู เพว่าตอนนี้กูเหมือนกูได้โชว์ชากรรมแล้วหลังจากที่เมียทิ้งกูไปกูก็เหมือนคนหมดอะไรตายอยา่ะสิ่งที่กูเลี้ยงกูก็ไม่เลี้ยงสิ่งที่กูเคยให้กูก็ไม่ให้สิ่งที่กูต้องทำ กูก็ไม่ทำกูเลยมีสภาพอย่างนี้เลยเพื่อนทังบ้านกูไม่เคยตกใจเลยที่กูเป็นแบบนี้เพราะเขารู้ว่าวันใดวันหนึ่งที่กูเอื้อมจับสิ่งนี้มเมื่อาะไ่กูก็จะกลายเป็นแบบนี้ไงเพื่อน เบีย <Be> เดี๋ยวกูว่ากูไปนอนในเมืองดีกว่ามึงนอนเนี่ยแหละมึงไม่ต้องกลัวกูหรอกกูสภาพขนาดนี้แล้วกูคงไม่มีปัญญาทำอะไรมึงได้แล้วกูเรียกมึงมาเพราะกูอยากขอโทษมึงมึงนอนกับกูฮะเดี๋ยวกูมีอะไรให้ดูในห้อง แม่พาฟารลันไปหาบน้ำพ่อพาเบียไปเข้าห้อง เดี๋ยวหนูอาบน้ำน,นี้นะลูกครับแม่ฟาลัน่นอโหสิกรรมไม่เบียได้ไหมลูกแม่ขอครับได้ครับแม่อาบน้ำเสร็จแล้วก็ไปเคาะเรียบเบียรนะลูกพ่อก็คงอาบน้ำให้เสร็จแล้วล่ะเบียร์ก็คงรอลูกอยู่ในห้องแล้วแหละ เบีย <Beer. S 2> เข้ามาได้เลย นี่แหละคือบุคคลที่กูไม่ได้ขอโทษมึงกะกูถึงตายเลยเหรอวะใช่แต่กลัวมึงไม่ลงเพราะจานมึงดีมึงม,น,มนอนดิมึงไม่ต้องกลัวกูหรอก ได้วยกันก่อนลูกแล้วคืนนี้หนูจะค้างอีกไหมอพอดีผมมีธุระด่วนนะครับมีคนโทรมาผมเลยต้องรีบกลับไปเคลียร์งานที่ลบบุรีนะครับแม่ต้องขออนุญาตกลับก่อนนะครับได้สิลูกแต่ว่าหนูต้องมากินข้าวด้วยกันก่อนนะมามได้ครับ ไปฟาลนมึงเป็นคนทำให้กูสบายใจมากคือแล้วตอนเนี้ยกูต้องขอบใจมึงแล้วขอโทษมึงจริงๆไม่เป็นไรเ,เพื่อนเดี๋ยวถ้ายังไงกูมีเวลาว่างกูจะพาลูกพาเมียม,มาเยี่ยมนะเว้ยไม่ต้องหรอกเพื่อน ก็อย่างที่กูบอกมึงอาจจะเจอกูกครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็ได้แล้วถ้ามึงอยากเอาเรื่องกูไปเล่าก็บอกทุกคนด้วยนะว่าเรื่องนี้คือเรื่องสุดท้ายของกู อย่างนั้นดิเพื่อนยังไงเราก็ได้เจอกันเฮ้ยเบียยังไงเจอกันนะเพื่อน ปฏิทินที่เปลี่ยนเดือนถูกทิ้งเรากับเศษกระดาษแต่การกระทำที่ผิดพลาดนั้นหนักเกินกว่าทังขยะใบใดจะรับไหวมีเพียงจิตใจของตัวเองที่ต้องแบกรับสิ่งที่ผิดพลาดนั้นไว้ดังทังขยะใบเก่าที่แตกราวได้ตลอดเวลาคิดให้ดีก่อนทําการกระทํานั้นจะติดตัวไปไม่อ่าจหวนคืนดังเวลา